สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับสาวยู้อีกครั้งเนาะมื้อนี้ก็สาวยู้พาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศ ตอนเช้าเนาะอากาศหนาวก็จะฮดผักเลยก่อนจะออกไปเวียกไปสวนไปก้นมัน ไปตัดลำมันเนาะท่านผู้ชม มาฮดผักมาเบิ่งผักนำกันนี่แหละเป็นจั่งใดกะสิได้กินอยู่บ่มาเบิ่งนำกันเนาะนี่เป็นตาอยู่บ่เลยเอ้ยยะอายะยะโอ้ยหาละหมดเลยดำอีกส่งก็ได้เปื้อนเนาะถืออันนี้เนาะอืมฮักก็บ่จักผักกินโอ้ตอนแรกว่านี้มาค่ำมาจนหกโมงมันค่ำมันก็เลยบ่ได้หดก็เลยห้าวๆดินสีห้าวๆแล้วยังสิเอาเอาใส่อีกท่านผู้ชมอันนี้หั่นเพราะว่าสาวยูเอาขี้ควายใส่ขี้ควายขี้งัวมันก็ลมพัดเย็นหนาวขนาดเลยเบิ่งบัดนี้เบิ่งแดดอยู่แต่ว่าลมแดดแต่ลมมันก็หนาวคือเก่าเนาะผักสลัดปกติจะเป็นพุ่มอันนี้เป็นนี่จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมแบบมันง่ำกันโพดน่ะนะแบบปกติก็ต้องใส่หัวหนึ่งอันหนึ่งนี่ต่อกระถางหนึ่งเนาะต่อกระถางอันนี้เลยบ่ต้องมีผักอันอื่นปนน่ะนะมันจะงามมันจะทั่งเป็นหัวอันนี้สาวยูบัดมีพื้นที่น้อยสาวยูอยากปลูกผักนั้นอยากปลูกผักนี้เนาะตัวนี้น่าจะแม่นหยังไรมันเป็นหยังอันนี้คือตายแล้วก้านหักแล้วโอ้ยเนาะสิได้ย้ายตัวนั้นมาใส่ตัวนี้แล้วซะเบิ่งนี่นานเดียวมีสองสามผักคือหน้านี่นี่มีผักสลัดนี่ต้นมะเขือมีผักกาดขาวกำลังปลูกนี่ผักกาดขาวนี่ท่านผู้ชมผักกาดขาวนี่กำลังปลูกอันนี้ก็มีอ้าวเพียงคือเปื่อยแหละอันนี้ก็มีผักบั่วต้นมะเขือแล้วผัดปลูกอันหัวข่าแล้วก็ปลูกอันปลูกอันนั้นอันนี้นี่ผักอีเลิศอันเดียวสามสี่นานเดียวเออคุมเดียวสามสี่อย่าง ภูมิเดียวมีอยู่สามสี่อย่างเนาะ มันก็งามกัน มันงามกันแล้วก็ มันก็ผักก็เลยบ่สมบูรณ์ ผักบ่สมบูรณ์ คือแบบนี้นี่ถ้ามันมีหัวเดียวนี่ท่านผู้ชมนี่ ถ้าหมดในนานมีอันเดียวนี่มันจะงามเนาะ นี่มันมีหลายโพด ผักหยังเราก็อยากปลูก พอได้กินมีครบหมดทุกผักหั้นนะผักบัวแล้วกำลังงามผักบัว เออมันคือเปื่อยวะเนาะมันเป็นหยังวะ เป็นน้ำน้ำบ่ สงสัยเป็นน้ำน้ำเบิ่งคักละ เป็นน้ำน้ำแท้ๆละ นี่ สาวยูก็ประหยัดกะอันนั้นอีกท่านผู้ชม สาวยูดังพื้นดัง ไผ่ สาวยูเอาพื้นนี่สาวยูใช้เบิ่ง ไปไปสีนพื้นมา จีน เขาเก็บแล้ว เรามาเก็บทิศหลังหัน เราเก็บทั่วเมืองเลย เราหย่าแล้ว
เออ
หาทางขยะแล้วทางนั้น มีแต่เอาตัวรอดไผมันเฮ็ดได้ก็เฮ็ด <laughs> เก็บหลายๆจะไปทิ่มบัดเดียวเอา นี่กำลังออก
ก็เดียวว่ามาเก็บแต่ของไปห้าวฉันดอก
บ่ทั่วเมือง เราไปเลาะเอาหมดแต่ละเฮือน กำลังงามนะท่านผู้ชมเอ้ย
ก็ว่าก็เดียวว่าอีอย่างให้เฮาใช้ฉันดอก
บ่
พักตรงที่แก่ป้าเราบ่ได้จะสิกินผักสลัดก็สิออกดอกแล้ว
<laughs> มันงำเดียวโพดกับพักเพียงพักเพียงบุกสามสี่พักใส่อันเดียว
เมื่อก่อนมาทางมังหุงกับนางน้ำมันสุกโพดเน่าทิ่มสละลาไม่ได้กิน
ก็ บ่ได้เบิ่งได้คำอันนั้น
ตัวก็พ่อสิเบิ่งแน่
อันนี้มันบังเนี่ยกับมันมันมันเป็นมังหุ่งไปเลยมังหุ่งก็งอนะบ่
บ่ได้แซ่บมันฮอตมีแต่มันสุกหลายมันเน่า
มันบ่เห็นชัด มันสิแท้เด้อคำน้ำหึมอยู่หดลงไปอยู่
บ่แม่นมันสุกโพดป้าให้มันสุกโพดลืมเบิ่ง
อ่ะ ครับบ่มาเจาะเบิ่งจบเจือนี่
นะมาที่จะเบิ่ง
เฮงเต็กแล้วเอานะปกให้ไปเห็นเลยทางเทิงอ่ะเตรียมเบิ่งเด้อ
มันสุกแห้งจนเน่า
มีแต่บอกอันพวกเด็กน้อยเขามักมาคออะไรว่าต้นนี่เหรอไว้กินสุกแล้วได้แบบนะ ระบบปิด อ่ะคือว่าแหละ เออ เออไม่มีคนเผาหอพัก กำลังปิดอันนี้ท่านผู้ชมไอ้อ่านเอาไม้ก่อน เอ้ยมันงาม ติดออกออกก่อน มันอันนั้นโพสท่านผู้ชมไปสิได้ย้ายผักอันนี้มาเลยนี่ นี่นี่สนุสิย้ายมาใส่นี่แหละ เพราะว่าตัวนี้มันหักละ <coughs> ทับไข่กาบไข่นะสาวยูเอากาบไข่ไปตากแดด <coughs> เอาไปตากแดดเลย เอามาตำตำตำแล้วก็เอามาโรยเป็นผุ่นเป็นปุ๋ยนะท่านผู้ชม เห็นในอันคลิปในอันนะเขาจะเอาลง YouTube ไม่อย่างอะนะ คุณประโยชน์ของกาบไข่อะ เอามาเป็นผุ่นเป็นปุ๋ยได้ สาวยูก็เลยเอามา เฮ็ด ก็เลยผักนี้บ่มีสารพิษเนาะบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังทั้งนั้น มีแต่รดน้ำแล้วก็ กินได้เลยเอามาทำอาหารได้เนาะ โดยบ่ต้องมี ปุ๋ย กินกับบ่ได้ขมบ่ได้หยังอีกเรากินดิบกินสดคือผักสลัดนี่ เออสิหาแนวผักมาปลูกแล้วบ่ได้ผักสลัดนี่ท่านผู้ชมเอ้ย บ่งามเลย เบิ่งรดก่อน เบิ่งพื้นก็ได้สองเปานี่ สิหมดแล้วก็ไปหาบ่ยากดอก อ่ารดผักก่อน อันรดผักเราก็ แต่ว่าบ่อยากงามปานใดผักตัวนี้ท่านผู้ชม นี่ <coughs> นี่ อืม โหใช้หลายๆเพื่อตอนแรกมาค่ำ <coughs> เอามา ค่ำแล้วเพิ่น <coughs> บ่ได้รดมัน เราต้องรดหลายๆ ให้มันชุ่มชื้นเพราะว่า มันลมมันห่าวเนาะท่านผู้ชม มันเฮ็ดให้ผักห่าว อืม ตายแล้วผักก็ดิ กำลังงามผักบัวท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ งามแท้ๆ สัตว์สลัดละอ่อนได้ท่านผู้ชมเอ้ย ก็มาอ่อนหนึ่ง นี่ บรรยากาศมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง อากาศหนาว ยังหนาวติดๆเด้อยังบ่ได้ อยู่ใน สภาพปกติเนาะ อากาศยังหนาวอยู่ อากาศยังหนาว ต้นมะเขือกำลังงามท่านผู้ชมนี่สายูใจเบิ่ง นี่ จะรักษามันไว้อย่างดีเลยต้นต้นนี้ สิบ่ปลูกหยังใส่แหละให้ต้นมะเขือขึ้น มีแต่ผักกาดขาวสองอัน อันหนึ่งสองอันนี่แหละ หนานี่แปลนคักขนาดนานถ้าเอาผักนี่ออกเราก็สามารถเอาผัก ไปย้ายเอาต้นมะเขือมาใส่ก็ได้นานนี่ อืม เอ้า ไปทางนั้น นี่ เอ๊ะมันง่าย ทางอื่นเพราะมันง่ายทางนี้เขาหันออกนี่เขาก็บ่มาแล้ววะ ปีนหัวออกห้าวอยู่เพื่ออยากมาเอ้ย เขาก็ไปบ่มันง่ายพุ่นละเนาะ นี่ผักของปีกำลังใหญ่ตัวนี้สิ เป็นเงามันตัวนี้
อยู่ไปดำหน้าไอ้สอนก่อน
เออดำหน้าบ่
ดำหน้าว่านกับไปดำหน้าซอยลาว
เออ
เจ็บปวดขา
เออโดนเฮาบ่ได้เวียงเป็นแนวนั้นแหละ
จ้างคนกับบริได้นะ
บ่มีคนเขาก็เฮ็ดหน้าเขาเนาะ บ่เฮ็ดหน้าเขาเฮ็ดสวนมันยามนี่ฮะ
เขาก้นมัน
อือเขาก็เอาตัวมันได้เงินหลายพุ่นละ เขาก็บ่เอาแล้วดำราคาน้อยๆดำวันนะเขาก็ไปเอาเวียกเขาพุ่นเป็นหลัก หาให้งานยากเลยทุกมื้อนี่ นี่ผักอันนี้ก็มันออกมาซ้อนอยู่พี่ผักอันนี้ก็ดิ
ตามสุดหมาน้อยๆตามก็ได้ หมานี่ก็ได้เป็นชุดอันนี้มันยังดก
เมื่อบ้านแล้วบ่เมื่ออยู่กำอยู่พุ่นบ่
อยู่เออเมื่ออยู่กับอยู่อยู่แล้วอยู่กับเย็นของน้ำค่ะ
เอ้าคืออยู่กำเย็นเออลูกที่สองอยู่กำเย็นบ่
คุณหนึ่งก็อยู่กำเนื้อกินหวานหมดเธอ
เอ้า คือทางเหนือเลยเนาะ
อืม
ทางเหนือเขาก็อยู่กำเย็น
อยู่กำบ่ได้แล้วเรากินแล้วนั่นอยู่กำเย็น
เออ คิดว่าบ้านเขามาแห้งอันนั้นให้หักไม้หักยาหลายเลย อยู่อันกินอัน อันนั้น กินอันต้มอุ่นต้มฮ้อนสิดอก
การเจอ บ่แม่นว่าได้คัดประเภทอยู่กรรมค่ะเขา เขาก็บอกได้ อยู่กรรมอัน เขาอยู่กรรมฮ้อนดีกว่าเขาอยู่กรรมหนาวได้
เพื่อทางในมันเนาะ
อืม
อีหลีเลยเออเชิญเอาไปได้ไหมแม่นั่นเบ้เอ้ย
ไปหาแล้วบ่ไปเขาก็จัดการแล้วเนาะ โอ้ยไปทางกับบ่ได้
จนว่าบัดมาแต่บ้านเป็นหมุงหายไปหมดละตายแล้วกันแต่อยู่ห้องข้างๆห้องไกล ปุ๊
ป่านตัวอยู่เด้การบ่ฮู้ จะโตบ่เห็นการจะเห็นโตแล้ว
จังได๋อ้ามาหุงโดนๆเพิ่นมาถามด้วยซะจังได๋เอามาหุงไปเชยแล้วป๊อกเพราะว่าเอาอีกละ
โอ้ยแก
เบิ่งผักก่อน
โอ้ยบ่มว่าเสียดายชุดก่อนหาเน่าถิ่มมาละ
อืม เขาคือคันใส่ไปในแม่มืดกันแห้งไปเห็นน้ำสิโตแล้ว แห้งเต็กบาดนี่ฮะเก็บบ่มาปืดเอา
ก็เออมาใส่ฮะ
บ่เห็นดอกบาดนี่ฮะ อืม
ว่าละแสนห้าผู้ได้ปลาตะเกียวจางคนก็ได้
ป้า
อืมปานนั้นก็ยังบ่ได้
เราได้จากคนว่านี่
สามคน สามคนเท่ากันก็ได้เป็นครูหาคน
เอาพวกห้องการแล้วเด้
เป็นดำหน้าเจ้าเมืองอีกว่านี่ค่ะ
อืม
ไปหลายคนปานเดียว
เราดำเลยจ้องมือละสะ
ต้องหากระดำมือ บ้านนี้กับวันนี้
เออ
สองมื้อ แล้วดำไม่ได้สอง
เบิ่งอะ เบิ่งน้ำก่อน ก็ล้นน้ำแตกเข้ากันมันเป็นน้ำเข้า อืม อ่ะท่านผู้ชมสาวยูจะขอจบคลิปเนาะจะเตรียมตัวออกหน้าแล้วเพราะมันจะยามมันสวยนะ เพราะว่าอากาศแดดออกหลายแล้วเนาะอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ดีๆเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวยูเด้อในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ อาจจะนับหนึ่งใหม่ในการเฮ็ดคลิป หาถอดถอนบทเรียนนั่นแหละเพื่อให้ตัวเอง อ่า ได้มียอดวิวยอดซับหลายๆเนาะท่านผู้ชมอย่าลืมเด้อเข้ามากำลังให้กำลังใจสาวยูเด้อขอมขอบใจหลายๆ